สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตร2ตัวบนล่าง2ชุดนะครับของหวยลาวพัฒนาประจำงวดวันที่3มิถุนายนนะครับ ก็สูตรนี้เดินมาทั้งหมด5งวดนะครับยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ แต่ก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็ฝากคำเตือนของทางช่องก่อนนะครับ สูตรทุกสูตรที่นำมาแบ่งปันนะครับเป็นการคำนวณย้อนหลังตามหลักคณิตศาสตร์นะครับสูตรมีเข้ามีหลุดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ครับสูตรนี้ก็เริ่มเข้าตั้งแต่งวดที่ออก71037นะครับ เรามาเริ่มคำนวณกันนะครับสูตรที่1นะครับเป็นสูตรเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ก็จะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลัก หน่วยล่างนะครับ2ครั้งนะครับ หลักหน่วยล่างหรือหลักร้อยก็ได้นะครับ2ครั้ง และบวกด้วย5คงที่นะครับ ก็คำนวณย้อนหลังนะครับก็ลองพิจารณากันดู1บวก1เป็น2นะครับ2บวก5คงที่ ก็ได้7นะครับ ส่วนสูตรที่2นะครับเราจะใช้ผลรางวัลในตำแหน่งหลักหน่วยบนนะครับ บวกด้วยหลัก10ล่างและบวกด้วย6คงที่นะครับ7บวก0เป็น7 7บวก6คงที่ได้3กับ4นะครับ จับชุดนะครับก็จะเป็น73 74นะครับ ซึ่งผลรางวัลในงวดถัดมาออก71037นะครับ ก็เข้าเป็นงวดที่1นะครับ งวดต่อมานะครับ7บวก7เป็น4 4บวก5คงที่นะครับ ก็จะเป็น9 0บวก3เป็น3 3บวก6คงที่ได้9กับ0นะครับ จับชุดนะครับเข้า9เข้า0ผลรางวัลในงวดถัดมาออก05790นะครับ เข้าเป็นงวดที่2นะครับ งวดต่อมานะครับ0บวก0เป็น0 0บวก5คงที่7บวก9เป็น6 6บวก6คงที่นะครับ เป็น5เป็น2กับ3จับชุด5 2 5 3ผลรางวัลในงวดต่อมาออก8 5 3 9 8เข้าเป็นงวดที่3นะครับ งวดต่อมานะครับ8บวก8เป็น6 6บวก5คงที่เป็น1นะครับ3บวก9เป็น2 2บวก6คงที่เป็น8ก็เข้าเป็นงวดที่4นะครับ4บวก4เป็น8 8บวก5คงที่ เป็น3 9บวก5เป็น4 4บวก6คงที่เป็น0กับ1รางวัลออก30333นะครับ ทีนี้มาดูกันในงวดวันที่3นะครับ หลักหน่วยล่างคือเลข3นะครับ3บวกกัน2ครั้งก็เป็น6นะครับ6บวก5คงที่เป็น1 3บวก3เป็น6 6บวก6คงที่ เป็น2กับ3นะครับ ก็จับชุดตามสูตรครับ1 2และ1 3สูตรจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ เพราะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางให้สมาชิกทุกท่านได้นำไปพิจารณากันอีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ครับได้มา5งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณากันนะครับในงวดประจำวันที่3มิถุนายนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ